ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะสามประการ สามประการเป็นไฉนคือ ไม่มีทุกข์ หนึ่ง ไม่มีความหวงแหน หนึ่ง มีอายุแน่นอน หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป ประเสริฐกว่าพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะสามประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาชั้นดาวดึงส์ ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีป ด้วยฐานะสามประการ สามประการเป็นไฉนคือ อายุทิพย์หนึ่ง วรรณทิพย์ หนึ่ง สุขทิพย์ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาชั้นดาวดึงส์ ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกมนุษย์ชาวชมพูทวีปด้วยฐานะสามประการนี้ แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และเทวดาชั้นดาวดึงส์ ด้วยฐานะสามประการ สามประการเป็นไฉนคือ เป็นผู้กล้าหนึ่ง เป็นผู้มีสติ หนึ่ง เป็นผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ประเสริฐกว่าพวกมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ด้วยฐานะสามประการนี้ แล